ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะไม่สามารถทำท่าสะพานโค้งได้หรือท่าที่หัวทิ่มลงพื้นได้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากนั่งเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ ยกแขนทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวค่ะ หายใจเข้าเก็บท้องยกสะโพกขึ้น ไม่กั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าหายใจออกทิ้ง
ศีรษะลงด้านล่าง ถ้าใครมีปัญหาต้นคอ ไม่ต้องทิ้งศีรษะนะคะ เก็บเข่า เก็บคางชิดอกนะคะ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม
ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นนะคะ ค่อยๆลงนะคะ เดี๋ยวขออีกสองรอบลมหายใจนะคะ อย่าลืมว่ามือทั้งสิบนิ้วเป็นตัวรับน้ำหนักนะคะ แล้วเวลาดันสะโพกขึ้นให้ฝ่าเท้าแตะพื้นเป็นตัวช่วยรับน้ำหนักเสริมเข้าไปนะคะ แล้วพอสามารถขึ้นท่าค้างท่าได้แล้วค่อยทิ้งศีรษะลงหาพื้นเป็นขั้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆยกสะโพกขึ้น เห็นไหมคะว่าเท้า เท้าทั้งสิบนิ้วจะแตะ
พื้นนะคะ แล้วค่อยๆ ทิ้งศีรษะลงหาพื้นนะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง
แล้วค่อยวางสะโพกลงวางลำตัวลงหาพื้นค่ะ ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ดันหน้าอกขึ้น
ทิ้งศีรษะลงหาพื้นค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง
หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ โค้งหลังเก็บคางชิดอกนะคะ เป็นท่าแก้จากท่าเมื่อกี้นะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ท่านี้สาวๆมักจะควรจะฝึกนะคะ ช่วยให้หน้าเด็กเนาะ เพราะว่า เอ่อ ศีรษะเราอยู่ต่ำกว่า ต่ำกว่าสะโพกนะคะ จะช่วยให้เลือดไหลเวียนที่หน้า ช่วยให้หน้าเด็กนะคะ หน้าเด็กหน้าใสนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ